รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูอุนั่นเองนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายคาบเลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปเรียนกับพี่กระต่ายบ้างแล้ว หรือแม้กระทั่งพี่แรมโบ้แล้วก็พี่อัศวินนะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็ได้กลับมาเจอกับครูอุนะคะ ครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ทีนี้จากคาบที่แล้วเนี่ย พี่แรมโบ้แล้วก็พี่อัศวินได้พาเด็กๆไปสำรวจที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะครูได้รับรูปภาพทั้งของพี่แรมโบ้พี่อัศวิน แล้วก็รูปภาพของเด็กๆที่ได้ส่งมาแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่าครูอุเนี่ยไปดูในไลน์ของเด็กๆมาด้วย ทีนี้ครูอุอยากจะมาบอกว่าที่ที่เด็กๆไปสำรวจนั้นนะคะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีสัตว์มีต้นไม้ ต้นน้อยต้นใหญ่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ว่าแล้วเรามาดูภาพที่พี่อัศวินและพี่แรมโบ้วาดมาให้ครูอุดูกันสิคะ นี่ก็คือของพี่แรมโบ้ค่ะ พี่แรมโบ้เนี่ย ได้บันทึกในหน้าที่ 78 ในส่วนของภาพนกแล้วก็ภาพ ดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ จากที่เด็กไปสำรวจกันมาใช่ไหมคะ จะเจอนกแล้วก็ดอกทานตะวันอ่ะทีนี้นกเนี่ยพี่ แรมโบ้เขียนมาว่า พบที่ต้นไม้ต้นนี้ก็คือวงเล็บต้นดอกทานตะวันนั่นเองนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์ในด้านไหน พี่แรมโบ้เขียนมาว่าในด้านอาหารอ่ะในด้านอาหาร เพราะว่า นกเนี่ยไปหาอาหารที่ดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ ส่วนภาพพืชนะคะ พี่แรมโบ้ก็วาดคู่กันมาเลยค่ะ ก็คือดอกทานตะวันนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้พบในแหล่งไหน พบในแหล่งที่อยู่ที่เป็น เกี่ยวข้องกันกับ สำหรับดอกทานตะวันนะคะ เกี่ยวข้องในแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็อาหารนั่นเองค่ะ เพราะว่านกเนี่ยไปหาอาหารที่ที่มีดอกทานตะวันนั่นเองนะคะ น่าจะไปแอบกินแมลงที่อยู่ในทานตะวันแน่ๆเลยค่ะ ส่วนต่อไปค่ะเป็นของพี่อัศวินนั่นเองนะคะ พี่อัศวินได้วาดในส่วนของ ผึ้งนั่นเองนะคะ บริเวณที่พบก็คือ ที่ต้นดอกดาวกระจายนั่นเองค่ะ และก็เกี่ยวข้องกับ ดอกดาวกระจายในด้านของหาอาหารนั่นเองค่ะส่วนพืชนะคะพืชพี่อัศวินก็วาดในส่วนของดอกดาวกระจายมานั่นเองค่ะบริเวณที่พบก็คือทุ่งหญ้า พบที่ทุ่งหญ้านะคะมีความเกี่ยวข้องกันก็คือในลักษณะของแหล่งอาหารนั่นเองค่ะ ทีนี้ของเด็กๆหลายๆคนเนี่ยครูก็ได้ไปดูมาแล้วรวมถึงเอาภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะนี่เลยค่ะอย่างเช่น ภาพนี้เด็กๆวาดมาในส่วนของสัตว์ก็คือปลานะคะปลาในแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารนะคะแล้วก็ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็คือเป็นในส่วนของต้นไม้นั่นเองค่ะหรือว่าอีกคนนึงค่ะ สัตว์ก็คือจระเข้นั่นเองนะคะแล้วก็พืชก็คือสาหร่ายค่ะ สุดท้ายขออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะก็คือภาพนี้ค่ะสัตว์ก็คือนกนะคะแล้วก็ พืชที่เจอก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะค่ะทีนี้ครูคิดว่า เด็กๆเนี่ยได้ไปสำรวจกับพี่แรมโบ้แล้วก็พี่อัศวินมาอย่างเพลิดเพลินแล้วทีนี้เนี่ยค่ะวันนี้ครูอู้เนี่ยมีภาพ มาให้เด็กๆดูซิว่าภาพนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ สภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่นะคะจะมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและก็ของสัตว์ที่แตกต่างกันนะคะบางชนิดสามารถดำรงอยู่ในที่ที่เป็นพื้นบกนะคะและบางชนิดก็เช่นเดียวกันค่ะสามารถดำรงชีวิตได้อยู่ในน้ำนั่นเองนะคะซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยค่ะต้องการที่อยู่อาศัย แหล่งอาหารแหล่งหลบภัยแล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูกันสิคะว่าภาพนี้เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ด้านใดของสิ่งมีชีวิตนั้นๆค่ะ เป้ง จากภาพนะคะเราจะเห็นได้ว่า จะถูกแบ่งพื้นที่ออกเป็น2ส่วนเลยนะคะก็คือส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นบกนั่นเองค่ะเรามาดูในส่วนของที่เป็นพื้นบกกันก่อนค่ะเราจะเห็นได้ว่าในภาพนี้มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะ อย่างที่1ค่ะนก 2 สุนัขจิ้งจอก 3 กระต่ายแล้วก็ 4 ค่ะหมีนั่นเองนะคะเรามาดูกันที่นกค่ะนกเกาะอยู่บนต้นไม้นกเกาะอยู่บนต้นไม้นักเรียนคิดว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์แบบใดคะที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารเลี้ยงดูลูกอ่อนหรือว่าหลบภัยคะ นกอยู่บนต้นไม้ก็คือ ที่อยู่อาศัยนะคะและในบางครั้งก็อาจจะใช้ในการเป็นแหล่งอาหารอีกด้วยค่ะเนื่องจากว่าบางทีนกเนี่ยก็กินผลไม้ใช่ไหมล่ะคะต่อไปค่ะสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกอยู่ในพื้นที่นี้เนี่ยนอกจากว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วแหละเพราะเขาอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมล่ะคะอีกทั้งยังเขาอยู่บริเวณริมน้ำนะคะเขาอาจจะใช้เป็นแหล่งอาหารเหมือนกันนะคะก็คือในการ กินน้ำของเขานั่นเองค่ะต่อไปกระต่ายอยู่บริเวณทุ่งหญ้าเลย กระต่ายก็คือจะมีความสัมพันธ์ในด้านของที่อยู่อาศัยแล้วก็แหล่งอาหารนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหญ้าอ่อนนะคะ ต่อไปสิ่งมีชีวิตสุดท้ายค่ะเห็นเลยเขากำลังทำอะไรอยู่นะ หมีนี้กำลังจับปลากินนั่นเองนะคะหมีกำลังจับปลากินนั่นเองแสดงว่าในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยสัมพันธ์กับหมี2ด้านเลยค่ะหลักๆก็คือ1ที่อยู่อาศัยแล้วนะคะเขาจะอาศัยอยู่บริเวณที่ที่เป็น ค่อนข้างจะเป็นป่าแล้วก็ใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะคะอย่างที่2ค่ะก็คือเป็นแหล่งอาหารนั่นเองนะคะคือเป็นแหล่งอาหารเห็นไหมคะเขาแบบ หยิบปลาขึ้นมาจากน้ำจับปลาขึ้นมาจากน้ำเลยนะคะ นี่ก็คือในด้านแหล่งอาหารนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของในน้ำกันบ้างสิคะแน่นอนค่ะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำแสดงว่าเขาใช้พื้นที่นั้นในเป็นที่ที่อยู่อาศัยรวมถึงเลี้ยงดูลูกอ่อนนั่นเองนะคะก็คือลูกอ่อนก็คือลูกที่คลอดใหม่ๆนั่นเองก็คือจะต้องอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยนั่นเองค่ะทีนี้ ใน ใต้น้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีทั้งสัตว์แล้วก็พืชเหมือนกันใช่ไหมคะนอกจากเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วนะดูซิปลาเนี่ยเขายังจะกินอะไรได้นะ ปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กยังจะกินสาหร่ายนะคะกินสาหร่ายนอกจากเป็นที่อยู่อาศัยเลี้ยงดูลูกอ่อนแล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารอีกด้วยค่ะส่วนปลาตัวใหญ่ดูซิมีด้วย ปลาตัวใหญ่นี้เหมือนจะเป็นปลาฉลามเลยใช่ไหมล่ะคะปลาฉลาม สัมพันธ์กับในพื้นที่นี้ก็คือเป็นแหล่งที่อยู่ อาศัยด้วยแล้วก็ กินอาหารด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะกินปลาที่มีขนาดเล็กกว่าเขานั่นเองค่ะ จากภาพนะคะก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมในภาพนี้ค่ะทีนี้ วันนี้นะคะครูอู้จะชวนเด็กๆเนี่ยค่ะ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้ เลี้ยงดูลูกอ่อนอยู่ได้ แล้วก็ มีอาหารนะคะ รวมถึงมีแหล่งหลบภัยนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่รักษาหรือว่าไม่ดูแลนะคะ สภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลยนะคะทำให้เขาเนี่ยขาดอาหารกิน ไม่มีที่อยู่นะคะ อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ ลำคลองนี้เห็นไหมคะว่าจะมีน้ำเน่าเสียนะคะทำให้ปลาเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นะคะ ขาดแหล่งที่อยู่อาศัย รวมถึงแหล่งอาหารด้วยเพราะเขาก็ต้องหาอาหารใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งเราเนี่ยถ้าน้ำเน่าเสียแบบนี้ นอกจากว่ากระทบในด้านแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วเหม็นแล้วด้วย ยังกระทบต่อแหล่งอาหารด้วย เพราะเราสามารถ นำสัตว์น้ำนะคะที่เป็นปลานำมากินได้แต่ถ้าน้ำเน่าเสียแบบนี้เราก็มีผลกระทบนะคะทำให้ไม่สามารถหาอาหารได้นั่นเองนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่น้ำตื้นมากเลยนะคะ จะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยลดแห้งขอดเลย ไม่มี น้ำให้ปลาอาศัยอยู่เลยนะคะ พื้นที่แบบนี้นะคะถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ส่งผลกระทบทางด้านที่อยู่อาศัย แหล่งอาหารสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็แหล่งหลบภัยต่อสัตว์นั่นเองค่ะ ค่ะจบกันไปแล้วค่ะสำหรับ ความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อม แล้วก็สิ่งมีชีวิตนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ด้านค่ะครูขอทวน 4 1. แหล่งที่อยู่อาศัย 2. แหล่งหลบภัย 3. แหล่งอาหาร แล้วก็ 4. แหล่งสืบพันธุ์หรือเลี้ยงดูลูกอ่อนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับคนไหนที่ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะครูมีเกมให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำลิงก์กันเลยนะคะนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ